มาตามหากระเป๋านะคะ วันเกิดเพื่อน เพื่อนพิมพ์นภานะคะ จากช่อง หมูพิมพ์ว้าวหมูพิมพ์ channel ไปกันเลยอ๋อ มันไม่เปิดนี่
ไม่ถึงเวลาก็เลยไม่เปิดเนี่ย
จะขึ้นไปเลยเหรอ มากับจันเจ้านะคะ ตามล่าหาหมูไม่ใช่ <laughs> ตามล่าหาหมี <laughs> ตามล่าหากระเป๋านะคะ ให้เพื่อนพิมพ์นภา นางบอกว่า วันเกิดนางวันที่สิบมิถุนายนนะคะ นางไม่อยากได้อะไร นอกจากกระเป๋าเป้ นางจะเอาไว้สะพายไปทำงาน โอเค วันนี้เราก็จะไปดูให้นางนะคะ นางอยากได้ลูกใหญ่ค่ะ ไปกันเลย มาตั้งแต่ห้างยังไม่เปิด เดินบันไดสองชั้นแล้วเหนื่อยมากตอนนี้ เหนื่อย ห้างยังไม่เปิดนะคะ เปิดสิบเอ็ดโมง แต่เรามาก่อนกำหนด ก็เลยต้องเดินขึ้นบันไดเลื่อนเอง บันไดไม่เลื่อนขึ้นนะทุกคน ไฟก็ยังมืดอยู่เลย เดินขึ้นบันไดสองสองชั้น สองชั้นที่ไหนวะ ร้อนแล้ว สองชั้น ชั้นสองกับชั้นสามถูกแล้วสองชั้นเนาะ จันเจ้านะ จันเจ้ามือขวาเป่าบุญจิ้น หนังจีนนะเคยดู จันที่แรกนะคะจันจะบอกว่า ต้องเอาเป็นตุ๊กตาแต่นางพิมพ์นภานางบอกว่าไม่เอาตุ๊กตานะแก
ใช่ฝั่งนี้เหรอวะ
ฉันโตแล้วฉันอยากได้เป็นกระเป๋ามากกว่า ฉันพูดด้วย รักเพื่อนอยู่นะเห็นไหมอันน่ะเออ
ยังเหลือสิบเอ็ดนาที
พนักงานเขาจัดของหรือว่า
สิบเอ็ดไงไปสิบเอ็ด
เขาก็ไปนั่งรอก่อน
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว
ไฟยังไม่เปิดเลย
แล้วก็แล้วก็หามาให้เรา
มา มาได้ยังไง ไฟยังไม่เปิดเลยประตูก็ปิดเงียบนะ
ก็บอกว่าสิบเอ็ดโมง
ประตูยังปิดอยู่เลยทุกคน นี่ค่ะ ร้าน ร้านใหญ่ จะมีทุกอย่างเลยนะ โอเค มืดอยู่เลย คือเขายังไม่เปิดไฟนะคะ ห้างมืดสนิทตอนนี้ คือ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
เราเดินขึ้นบันไดเลื่อนมา <laughs> โดยที่บันไดไม่ได้เลื่อนเลยนะ <laughs> นั่งรอก่อนแล้วกัน
แล้วเราเข้าไปเจอกันข้างในเลยนะครับ
ของเยอะมากเลย ดูดิ มีแต่แบบของแบบญี่ปุ่นอะ ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกเนี้ยเออ คือเยอะอะทุกคนดู นี่นะคะ ก็จะเป็นโซนแบบ เยอะมากจริงๆ แบบห้างในห้องเนี้ย คือใหญ่แล้วแอร์เย็นนะเดี๋ยวนะ นี่ มาถึงกระเป๋าแล้วนะคะ อันนี้ก็จะให้ เป็นของขวัญพิมพ์พานะคะ เพื่อนรักนะคะ ก็วันนี้นะคะจันเจ้าก็จะเป็นการเป็นคนนะคะ ไม่ใช่เป็นการเป็นคนเลือกให้เองเลย มันใหญ่ปะ
ง่ายเนี่ย
นี่ ให้ทุกคนดู สีนี้เหรอ
สีดำไม่สวย มันมันเก่าๆอ่ะ
ใหญ่ปะมาเอาแบบใหญ่ๆ
อืมใหญ่อะ
โอ้
มีหลายชั้นนะ
โอเค แล้วนี่นะคะ คือโซนกระเป๋าทั้งหมด สวยๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ โอเคไหม สวยแน่นะ <laughs> สวยไม่สวยไม่รู้นะคะ คนเลือกถูกใจก็เอาใบนั้นว่าซ่า <laughs> โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะเอาไปให้เพื่อนพิมพ์นภานะคะ ทุกคน คือวันนี้นางหยุดนะคะ โอ้ยดูรองเท้าดีคือน่ารักอ่ะ เห็นไหม อันนี้โซนตุ๊กตานะทุกคน คือแบบสดใสมากอ่ะ จริง อันนี้ก็จะเป็นโซน แบบสวยๆงามๆแบบ beauty แบบอะไรนะ gift shop อะไรอย่างงี้ โซนหมวก แบบดูดิ มีทุกอย่างอ่ะ ทุกคนจริงๆ คือใหญ่มากอ่ะ ดูโซนอะไรของมันก็ไม่รู้นะคะ ที่ติดตั้ง ที่ติดตั้ง กล้องที่ รถยนต์ อะไรหรืออะไรสักอย่างก็ไม่เข้าใจนะคะ นิดนึง นะคะ คือใหญ่จริงๆอ่ะทุกคนของแบบมีทุกอย่างเลยนะ ร้านนี้คือแบบเขามีทุกอย่างจริงๆแบบโอเคมาก เลยโอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็ เราก็จะมาซื้อแค่กระเป๋าให้เพื่อนนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นช่องเหมือนกับอะไรนะพวกหูฟังอะไรพวกบลูทูธพวกอะไรอย่างงี้คือราคาถูกและดีมากเลยนะทุกคนจริงๆ คนจ่ายตังค์นะคะ <laughs> คุณพิมพ์นภาต้องไม่ลืมกระเป๋าใบนี้แน่นอนเลยเพราะว่าเป็นผู้ชายเลือกให้ <laughs> อย่างฮา นิดหนึ่งกรุบกริบนี่เป็นคนเลือกเองด้วยนะเว้ยน่าภูมิใจมากเลยนะจ๊ะจะบอกให้แล้วก็จ่ายตังค์ให้นะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ เราติดไปก่อนนะคะเราไม่มีตังค์ค่ะ ให้จันเจ้าซื้อไพ่ไปก่อนเนาะโอเคเธอก็ ลาไปก่อนดีกว่าเนาะวันนี้เธอบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่นะทุกคนไปแล้ว